ผ้าไหมทอยกดอก สีเจ้าน้ำเงิน น้ำเงินเข้มนะครับ ที่เรียกว่าเจ้าน้ำเงิน หมายเลข J1715 นะ J1715 เป็นลายอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อน นี่เรียกว่าลายดอกมะลิครับ ดูสิครับ ดูใกล้ๆ เกาะเชิง ดูสิครับ สวยมากทีเดียว เป็นดิ้นทองนะครับ ตรงเชิงด้านล่าง ด้านบนก็เป็นดิ้นทอง ดูสิ ถูกตาต้องใจไหมครับ ดูสิครับ ดูรอบๆ ดูสิ ถูกตาต้องใจไหม อันนี้มีผ้าพื้นนะครับ มีผ้าพื้น เห็นผ้าพื้นอยู่ที่ชายผ้านะครับ หมายเลข J1715 ราคา 8,000 พร้อมส่งนะครับ เป็นผ้าเพิ่งเข้ามาหมาดๆ ใหม่ๆ เพิ่งจะกำลังถ่ายรูปนี่เลยล่ะครับ ใครสนใจก็รีบติดต่อ เพราะว่ามีแค่เพียงไม่เกินสองผืน สีน้ำเงินนะครับ ไม่เกินสองผืน แต่ว่าจะสวยเท่าผืนนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ยังไม่ได้เทียบกัน เพราะผ้าเพิ่งเข้ามาถึง อันนี้เป็นดิ้นทองนะครับ เป็นดิ้นทอง สวยมากทีเดียว ถูกตาต้องใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ติดต่อได้ตามช่องทางที่ได้ให้ไว้ในภาพนิ่งนะครับ สำหรับคลิปต่อไปยังไม่เห็นผ้าที่จะบอกได้ว่าเป็นผ้าอะไร พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ